ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร อยากได้รถใหม่อีกแล้ว
อยากได้ยี่ห้ออะไรคะ
คุณก็ดูรูปร่างหน้าตาแบบผม คุณคิดว่าเหมาะกับรถอะไร
BMW BMX
โอ้โห ดู BMX เอาจักรยานเอาไปขี่ทำอะไรล่ะ
เอาก็เห็นอยู่ช่วงหนึ่งคุณชอบออกกำลังกายไม่ใช่เหรอ
ก็มันขี่ลำบากบนท้องถนนในบ้านเรานะฮะให้ลองทายอีกทีนึงว่ารูปร่างหน้าตาแบบผมเนี่ย
อย่างนี้ต้องเป็นยี่ห้ออะไร
เหมาะกับรถอะไร
อย่างนี้คุณต้องเป็นคนสปอร์ตสปอร์ตแน่เลยต้องเป็นรถสปอร์ตแน่เลย
ถูกต้อง
รถสปอร์ตใช่ไหมอย่างยี่ห้ออะไรดี
นะฮะ ก็ตอนนี้กำลังเลือกอยู่ระหว่าง Lamborghini หรือว่า
โอ้โห
Ferrari ดีอะ
พูดอย่างนี้ไปเดี๋ยวสาวๆมาสมัครเป็นตุ๊กตาหน้ารถนะ
แต่บอกได้นะว่าซื้อได้แค่โมเดลรถแหละ
เอาแล้วรถจริงๆอะรถจริงๆตอนนี้เขาบอกว่าขายดีนะรถซุปเปอร์คาร์ต่างๆอะ
มันแพงไง
ก็แพงจริงนะคะแต่เขาบอกว่าจริงๆยอดขายก็ถือว่าเติบโตนะแล้วก็ถ้าพูดถึงเฟอร์รารี่เนี่ยมีขายอยู่ในบ้านเราเนี่ยถ้านำเข้ามาเนี่ยก็มีหลายเจ้าแต่ถ้าหากว่าเข้ามาอย่างเป็นทางการเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นทางการตอนนี้เนี่ยมีตระกูลของภิรมย์ภักดีเขานำมาจำหน่ายอยู่นะ
ครับ ครับ โอ้โหนะฮะแล้วก็ที่สำคัญผู้บริหารเป็นผู้หญิงด้วย
เป็นผู้หญิงด้วยแต่ว่าชอบความร้อนแรงของรถนะคะเพราะฉะนั้นเขามีวิสัยทัศน์ในการทำงานยังไงเดี๋ยวไปติดตามได้ในช่วงของห้องรับแขก
ใช่
CEO ค่ะ
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะห้องรับแขก CEO ค่ะเรามาอยู่กับคุณบิงนะคะนันทมาลีภิรมย์ภักดีนะคะที่เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทคาวาลิโนมอเตอร์จำกัดต้องถามพี่บิงด้วยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะกับภาพรวมของธุรกิจปีนี้
ค่ะก็จริงๆถ้านับตั้งแต่ปีที่เราเปิดก็กลางปี 2009 นะคะมาถึงปีนี้ก็ 4 ปีแล้วนะโดยรวมก็แบบเป็นที่น่าพอใจนะคะเราก็มีลูกค้าตอบที่ดีทั้งฝั่งที่เป็นการขายฝั่งการขายนะคะแล้วก็ฝั่งบริการหลังการขายเช่นกันเพราะว่าตอนนี้รวมแล้วเราก็มีลูกค้าร่วมได้ประมาณ70
ค่ะ
รายนะคะยังไม่นับลูกค้ามือสองนะคะนี่เป็นลูกค้ามือหนึ่งแล้วก็
อืม อืม
ศูนย์ service ก็ เรียกได้ว่ามีลูกค้าประมาณ 350 คันที่ได้เข้ามาได้รับ service กับเราแล้วนะคะซึ่งในตลาดเมืองไทยเนี่ยถ้านับแค่ Ferrari ก็มีแค่
ค่ะ
420 คันอันนี้ก็เกือบจะทุกท่านก็เกือบจะได้เข้ามาใช้บริการเราแล้วเราก็ได้ พูดต่อนะคะแนะนำกันต่อไม่ว่าจะในการขายหรือในการบริการหลังการขายนี้ก็ขอขอบพระคุณไม่ว่าจะสื่อมวลชนและลูกค้าทุกท่านได้ความไว้วางใจกับเราด้วยค่ะ
อืม ค่ะถามพี่บิงด้วยค่ะว่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะเจอกระแสข่าวที่เป็นรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยแบบนำเข้าผิดกฎหมายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มีผลกระทบกับธุรกิจด้วยไหมคะ
ก็ด้วยหลักการของเราก็ทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายมาตั้งแต่เปิดนะคะแล้วก็ลูกค้าก็เลยมั่นใจจุดนี้แล้วก็สบายใจ
อืม ค่ะ
ที่ได้มาซื้อรถกับเรานะคะก็เลยคล้ายๆว่ายืนยันนะคะว่าสิ่งที่เราได้ให้ความมั่นใจกับลูกค้ามาตลอดก็เป็นผลที่ดีนะคะลูกค้าก็คล้ายๆว่าได้ขับรถใช้ Ferrari ในท้องถนนที่ซื้อมาจากเราได้อย่างมีความสุขนะคะ
อืม
ก็เลยเป็นก็กลายเป็นการตอกย้ำสิ่งที่เราทำมาค่ะ
ค่ะงั้นต้องถามพี่บิงด้วยค่ะว่าในส่วนของ ธุรกิจนี้แล้วก็การนำเข้ารถยนต์เฟอร์รารี่เนี่ยค่ะการบริหารจัดการเนี่ยค่ะจะแตกต่างกับเมืองนอกด้วยไหมคะหรือว่าจะต้องมีอะไรปรับเพื่อที่ให้เข้ากับลูกค้าของคนไทยเป็นพิเศษด้วยไหมคะ
ก็จริงๆนโยบายเราก็คือ ต้องตามเมืองนอกอยู่แล้วนะคะราคาที่เราขายก็เมืองนอกก็กำหนดส่งมาเลยส่งราคามาเลยนะคะเบ็ดเสร็จเพราะเขาก็จะรู้ภาษีของแต่ละประเทศเขาก็จะทำราคามาเลยไม่ให้เราทำเองด้วยนะคะแล้วก็จะคอยมาตรวจเป็นระยะนะคะว่า
อืม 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 ค่ะ อืม อืม
R0 เราตาม CI ไหม เขาต้องเทียบได้ว่าเราก็อยู่เหมือนโรงแรม 5-6 ดาวใช่ไหมคะอันนี้เป็นบ้านของ
ค่ะ
Ferrari ที่ประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆ feeling ที่ได้เข้ามาสมมติอย่างเบนก็เพิ่งไปฮ่องกงหรือไปไหนเราก็ไปเยี่ยมศูนย์ Ferrari ในแต่ละที่หรือที่เซี่ยงไฮ้ก็ feeling เดียวกันนะคะ
อืม
แล้วก็ต้อง ก็จะมีแบบกลิ่น เฉพาะหรือเพลงเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะของศูนย์บริการแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านก็ได้ไปฝึกอบรม
อืม อืม
ไม่ว่าจะไปเมืองนอกหรือบางทีเขาก็จะมาฝึกอบรมให้ที่เมืองไทยนะคะก็นี้จะเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกอยู่แล้วแล้วก็แต่ว่าถ้าในการปรับโอเคเขาจะเข้าใจในเรื่องวัฒนธรรม
อืม
อย่างเช่นตอนที่เราเพิ่งสร้างศูนย์เนี่ยเราก็ปรับในแง่ฮวงจุ้ย
ค่ะ อา <chuckles>
ซึ่งอันนี้เราก็ต้องคุยกับทางอิตาลีเขาดีไซน์ก็คือเป็น architect ของ Ferrari เลย
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราก็บอกว่า คุณก็ต้องเข้าใจนะว่าเมืองไทยเราก็มีความเชื่ออย่างนี้
ค่ะ
ตรงบันไดต้องมีใช่ไหมสะท้อนกระจกหรืออะไรอะไรตามภาษาเรา
อา ใช่
หรือมี
อย่าง
สีตรงนั้นตรงนี้ที่ให้เหมาะสมซึ่งอันนี้เขาเข้าใจแล้วก็ได้ปรับ
ค่ะ อืม
ตามที่เราได้เสนอไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราโล่งใจ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ flexible ตรงนี้เราก็มีความทุกข์นิดหน่อยใช่ไหมคะเราก็รู้สึกอึดอัดว่าตายเราไม่ทำตามฮวงจุ้ยหรือทำทิศทางลมที่ได้กำหนดมาค่ะ
ใช่ค่ะ อืมอย่างนี้นี่คือถือได้ว่าเป็นที่เดียวเลยหรือเปล่าคะหรือว่ามีศูนย์ที่อื่นยังไงในประเทศไทยอีกด้วยไหมคะ
ที่เดียวในประเทศไทยค่ะซึ่งจริงๆเนี่ยทางเมืองนอกก็เขาก็จะมองว่าถ้ามี
อืม
เมืองไหนที่เจริญพอเพราะว่าบางประเทศเนี่ยเขาจะมีบางเมืองที่อาจจะเจริญพอแล้วก็ มี Ferrari เจริญในแง่ว่าคนซื้อ Ferrari demand เยอะขึ้นแล้วก็มีรถเยอะขึ้นเนี่ยเราก็จะพิจารณาไปเปิดศูนย์ในเมืองนั้นๆนะคะ
ค่ะ อืม อืม
ซึ่งตอนนี้ เราก็มองว่าตอนนี้เมืองไทยตอนนี้ที่กรุงเทพ ในวันนี้ก็ยังพอเพียงอยู่แต่ในอนาคตก็แน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าเมือง หลาย ๆ เมืองของเราก็ขยายนะคะไม่ว่าจะภูเก็ตหรือไม่ว่าจะทางภาคอีสานนะคะจะขอนแก่นเนี่ยก็เป็นเมืองที่เริ่มขยายแล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมี
อืม
Cavallino Motor อยู่ในภาคอื่นเช่นกัน
อืม ค่ะถามพี่บิงด้วยค่ะว่าในฐานะที่ทำธุรกิจที่ออกแนวแบบ Luxury Supercar แบบนี้ เชื่อแน่ว่าในเรื่องของการดูแลลูกค้าก็ต้องเป็นระดับ High End มีการบริหารจัดการลูกน้องหรือว่าแต่ละคนภายในองค์กรเนี่ยให้เป็นในทิศทางไหนแบบไหนยังไงบ้างคะ
อ๋อนี่สำคัญมากค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นเกี่ยวกับการบริการนะคะ 100%แล้วก็ลูกค้าทุกคนก็เป็นเรียกว่าลูกค้า
ค่ะ
VIP ทุกท่านนะคะ เพราะว่าถ้าจำนวนลูกค้าเราก็ดูแลอยู่ท่านถ้าทุกคนรวมกันตอนนี้ก็สัก350
อืม
10ท่านใช่ไหมคะที่มาเข้ามาใช้ศูนย์บริการของ
อืม
Service อันนี้แน่นอนพนักงานทุกคนเราก็ต้อง
อืม
service ลูกค้าให้อย่างดีที่สุดนะคะแล้วก็ถ้าท่านใดที่มาเยี่ยมชมโชว์รูมเราถ้าเป็นจังหวะที่บิงอยู่พอดีก็จะเดินเข้าไปทักทายนะคะก็จะ
อืม อืมค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะรู้จักบิงอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นสิ่งที่เราเหมือนเราก็
<chuckles>
ดูแลลูกค้าเองด้วยนะคะแล้วก็ในแง่ของการส่งมอบรถ
อืม ค่ะ
คือถ้าอยู่เมืองไทย ทุกๆครั้งเบ่งก็จะมาร่วมส่งมอบด้วยก็จะเป็นโอกาสที่ได้เจอลูกค้าแล้วก็จะแนะนำให้ทางทีมขาย เนี่ยแนะนำแผนกอื่นด้วยเพราะว่าทุกๆแผนกเนี่ยต้องรู้จักลูกค้าถูกไหมคะไม่ว่าจะแผนกหลังการขายไม่ว่าจะแผนก
อืม อืม
marketing การตลาดนะคะทุกๆคนก็ต้องรู้จักลูกค้าหมดนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญที่
อืม
ทุกๆคนก็จะต้องมีมาตรฐานสูงที่สุดในการดูแลลูกค้าและลูกค้า
อืม
ทุกๆท่านก็น่ารักมากค่ะให้ความเป็นกันเอง
ค่ะ
กับพนักงานของเราทุกๆคนนะคะ
อันนี้ก็คือเรียกได้ว่าในแต่ละส่วนของพนักงานก็คือจะต้องรู้จักกับลูกค้าทุกคนหมดเพื่อที่จะแบบว่าทำ good service ที่ดีอย่างนี้ด้วย
แน่นอนค่ะเพราะว่ามันก็จะเป็นที่เรียกว่า personalized service นะคะเพราะว่าเราก็ต้องทราบ
อืม
ว่าลูกค้าชอบอะไร
ค่ะ
กิจกรรมเป็นยังไงแล้วทุกวันนี้เราก็จะรู้จักไปจนถึงภรรยา
อืม อืม
แฟนหรือถึงลูกนะคะตรงนี้เราก็จะเหมือนกับคล้ายๆว่าบางทีเรามีกิจกรรมเราก็จะได้เชิญลูกค้ามาร่วมกิจกรรมที่ถูกต้องกับไลฟ์สไตล์เขา
อืม งั้นต้องถามพี่บิงด้วยค่ะว่าในส่วนของไลฟ์สไตล์ค่ะส่วนตัวเป็นยังไงบ้างเพราะว่าหลายๆคนที่เป็นทั้งเซเลบริตี้แล้วก็รวมไปถึงทำธุรกิจต่างๆเป็น CEO เนี่ยก็ชอบที่จะออกงานสังคมพบปะกับหลายๆคนพี่บิงเป็นหนึ่งในนั้นด้วยหรือเปล่าคะ
ก็จริงๆไอ้การออกงานก็เป็นการต่อเนื่องนะคะเพราะว่าก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะออกงานอยู่แล้วเพราะว่าเนื่องจากว่า
ค่ะ
ก็เป็นโอกาสที่ได้พบเพื่อนที่เราไม่อาจจะไม่ได้เจอใน ทุกๆวันนะคะแต่เราอาจจะไปเจอกันในงานได้ไปคุยได้ไปอัปเดตกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นเกียรติที่เขาได้เชิญเรามาเชิญร่วมงานกับเขานะคะ
แวดวงค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเขาตอนนี้ก็คือทุกท่านเขาก็คล้ายๆว่าเลือกงานที่เหมาะสม
อืม
กับเราที่ จะไปแล้วก็เช่นกันเพราะเราก็จัดงานเหมือนกันแล้วก็เราก็เข้าใจเวลาเราเชิญใครมางานเราก็อยากให้เขามาร่วมใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นการที่เราบริหาร
ค่ะ อืม
ชีวิตเราด้วยค่ะหมายถึงว่าบริหารตั้งแต่
ค่ะ
การเข้ามาทำงาน การดูแลตัวเองการออกงาน
อืม
แล้วก็การแบ่งเวลาให้กับครอบครัว
ค่ะงั้นต้องถามพี่บิงด้วยค่ะว่าในฐานะที่เป็น working woman ต้องแบบทำงานหลากหลายแล้วก็ต้องดูแลครอบครัวด้วยมีวิธีการนำหลักการของตัวเองมาดูแลในส่วนขององค์กรยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆก็อันนี้ก็สำคัญเรื่องโอเค work life balance นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญเพราะว่าพนักงานหลายๆคนในนี้ก็มีอาจจะมีครอบครัวส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวใหม่ด้วยค่ะแบบว่าเพิ่งจะแต่งงานมีลูกกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะคอยดูแลตรงนี้ก็จะเข้าใจเอาเวลาอาจจะต้องลาลูกป่วยหรืออะไรเงี้ยนะคะเราก็จะมีความเมตตาและเข้าใจตรงนั้น
อืม <laughs>
ที่จะต้องมีธุระตรงนี้ไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งเพราะว่าปิงคิดว่าในชีวิตเราก็ไม่ใช่ fulfill แค่เรื่องงานเราก็ต้อง fulfill เติมเต็มในชีวิตส่วนตัวเช่นกันนะคะแล้วก็ ในเรื่องอื่นเราก็จริงๆเราก็พยายามจะให้มีกิจกรรมจะเสริมอย่างเช่น
ค่ะ
ทุกๆปีใหม่เราก็มีการไปเลี้ยงกันหรือไม่ก็จริงๆก็ยังจะต้องมี
อืม
team building อันนี้ที่เรายังที่จะต้อง กำลังที่จะต้องมานำเสนอทีมงานเพราะเรามีแค่20กว่าชีวิตเองซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เรื่อง
อืม
team building ให้มีความสามัคคีกันในองค์กรนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีก step หนึ่งที่เราจะพัฒนาบุคลากรแต่ว่าจริงๆทุกๆวันเนี่ย Ferrari เขาก็มี training ค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
เวลาของพนักงานจะไม่ค่อยตรงกันบางคนก็ต้องบินไปเมืองนอกไป train ที2อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะหรือ
อือหือ ค่ะ
อันนี้โดยเฉพาะทีมช่างนะคะต้องบินไปค่อนข้างจะเยอะหรือต้องบางคนก็ต้องแบ่ง
ค่ะ
การตลาดก็ต้องบินไปสิงคโปร์มาเลเซียไป train
อืม
ในเรื่องการดูแลลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะก็เลย
ค่ะ
แล้วแต่เราพอบุคลากรขาดเราก็ต้องมีงานที่ต้องดำเนินอะไรทุกๆวันที่เราต้องบริการลูกค้า300กว่าท่านเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ก็เลยจริงๆก็ต้องมีเวลาที่เรา จัดสรรเอามาทำ team building อันนี้สำคัญเพื่อให้มีความสามัคคีให้ build leadership แต่สิ่งสำคัญที่เราเน้นก็คือ
ค่ะ
การ training
อืม
นะคะเพราะว่าเราได้ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
ค่ะงั้นท้ายนี้อยากให้พี่บิงค่ะช่วยฝากกับคุณผู้ชมกันนิดนึงว่าการที่จะทำธุรกิจหรือว่าเป็น CEO นั้นหัวใจหลักสำคัญในการที่จะบริหารองค์กรนั้นคืออะไรยังไงบ้างคะ
คือจริงๆหวิงเริ่มมาจากการที่ทำได้ทุกอย่างนะคะเราไม่ได้มาแล้วก็บริหารอย่างนี้ตั้งแต่ต้นเราเริ่มจากที่งานเก่าที่มาอยู่ Citibank เราก็เริ่มก่อนที่จะมาเป็น ผู้บริหารระดับสูงที่ Citibank เนี่ยสมัยที่หวิงทำงานอยู่ก็เริ่มตั้งแต่ตำแหน่งที่เล็กแล้วก็ทำทุกอย่างแล้วมันก็กลายเป็นเราค่อนข้างจะ
อืม
fast track แล้วพอเราเริ่มพัฒนาแล้วก็โตขึ้นมาเนี่ยเราเข้าใจทุกๆส่วนของคือไม่เกี่ยงงานนะคะไม่ใช่ว่าพอฉันตำแหน่งนี้ฉันทำงานแค่งานนี้ใช่ไหมคะเราก็ยื่นมือไปช่วยหลายๆงานตอนนี้เราก็เลยเข้าใจ
อืม
ระบบ 360 นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยในการที่จะมาบริหารถ้าในตำแหน่งนะคะจะ
อืม
CEO หรือ MD ที่เราจะมาดูบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยมันต้อง 360 เพราะเราสร้างมาตั้งแต่ดินเลยนะคะตั้งแต่เริ่มแล้วก็ต้องมาเริ่ม
ตั้งแต่เริ่มค่ะ
recruit พนักงานทีละคนต้องมาสร้างระบบนะคะ
อืม
Ferrari ช่วยส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าภายในของเราเราก็ต้องมีระบบของการบัญชี
ต้องให้เข้มแข็งนะ
มีระบบของhuman resource นะคะมันก็ต้องพัฒนาพอพนักงานเริ่มเยอะ กฎกติกา policy ก็ต้องเริ่มพัฒนาขึ้นมาถ้าในลูกค้าเราก็ต้องคอยมองในแง่บริการ หรือในแง่ industry ในแง่กฎหมาย เราก็ต้องคำนึงทุกๆ ส่วนที่จะมาเกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้นะคะมันก็จะต้องมองธุรกิจเป็น
อืม
360 นะคะไม่ใช่มองแค่แง่เดียว การบริหารเราก็ต้องมองครบนะคะไม่ว่าจะแง่กฎหมายแง่ policy ในแง่ ภายใน internal ในแง่คู่แข่ง
อืม
นะคะแล้วก็ในแง่ตลาดทิศทางการตลาดในแง่รสนิยมของลูกค้าที่เปลี่ยนไปแล้วเราก็ต้อง adapt ให้เร็ว เพราะว่าเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงในโลกนี้มันเร็วถูกไหมคะเราก็ต้อง
ค่ะ
คล้ายๆว่าพัฒนาองค์กรและตัวเองให้เร็วไปพร้อมๆกับโลกที่มันเปลี่ยนไปค่อนข้างจะเร็วในยุคนี้ใช่ไหมคะค่ะ
โอเคค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณบิงค่ะนันทมาลีภิรมย์ภักดีด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ